สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับ พบกับบ่าวเดนะครับ อีสานคนไกลบ้านเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับ มาทำใส่อั่วนะครับ ไว้กินกันนะครับผมสำหรับคนอยู่ต่างแดนก็สามารถเอาไปเฮ็ดกินได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าวเดสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับว่ามีส่วนผสมอิหยังแหน่ครับไปเบิ่งกันเลยครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งว่ามีส่วนผสมอิหยังแหน่เนาะครับ พี่น้องครับก็สิมีพริกนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ แล้วก็ตะไคร้ครับพี่น้องครับใบมะกรูดนะครับ ผมไผมีข่าก็ใส่ข่าได้เด้อพี่น้องเด้อบ่าวเดบ่มีเนาะครับ แล้วก็บ่าวเดใส่กระชายลงไปนำครับ พี่น้องครับ ผู้ใดบ่ใส่ก็ได้เด้อครับถ้าบ่มักเนาะครับผม หลังจากที่เราตำเครื่องเรียบร้อยนะพี่น้องเฮาก็สิ ได้มาผสมกันเนาะครับกับหมูนะครับ ส่วนหมูนี่บ่าวเดเอา หมูประมาณกิโลหนึ่งพี่น้อง แล้วก็หั่น มันใส่พร้อมเนาะพี่น้องเนาะมักติดมันจักหน้อยเนาะพี่น้องแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ มาเฮามาผสมกันเลยครับพี่น้องครับ ส่วนผสมก็สิมี ชูรสเนาะพี่น้องเนาะ ชูรสนะครับจักสองเนาะพี่น้อง2ช้อนโต๊ะนะครับผม รสดีกับประมาณ1ช้อนนะครับผม2ช้อนก็ได้ครับ2ช้อน เกลือนะครับผมเกลือ ผสมชูรสเนี่ย เกลือกับประมาณนี่ครับผม1ช้อนนะครับน้ำตาลนะครับ น้ำตาล เอาจาก1ช้อนโต๊ะเตือนเนาะพี่น้องเนาะ ครั้งแรกนะครับครั้งแรกนะครับบ่าวเดียทำนะครับผมน้ำปลานะครับ น้ำปลากระจักเอาจัก2เนาะพี่น้องเนาะ แบบนี้คนใส่กันพี่น้องคนใส่กัน บ่าวเดียขออนุญาตใช้มือนะครับผมนี่นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่ด้วยพี่น้องนะหอมหัวใหญ่นะครับบ่าวเดียหั่นใส่ด้วยนะครับแล้วแต่นะครับสิใส่บ่ใส่กันแล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะตามมีตามเกิดพี่น้อง ลืมบอกพี่น้องว่าครั้งแรกนะครับที่บ่าวเดทำนะครับผม ปกติสิเฮ็ดแต่ไส้กรอกพี่น้องไส้กรอกนี่บ่าวเดเฮ็ดเป็นอยู่ครับแต่ว่าไส้อั่วนี่เทื่อแรกครับผม เรียบร้อยครับพี่น้องหน้าตาก็สิเป็นจังซี่ครับพี่น้องเนาะ หอมขนาดพี่น้องหอมแห้งครับผม อันนี้ก็จะเป็นไส้นะครับที่เราเตรียมไว้แล้วก็ล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราจะมาทำการยัดไส้เนาะพี่น้องเนาะยัดไส้ใส่พี่น้องเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์การยัดพี่น้องว่าบ่าวเดใส่อีหยังยัดเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องหลังจากที่บ่าวเด เตรียมส่วนผสมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เตรียมใส่เรียบร้อยนะครับบ่าวเดก็สิมาเฮ็ดแนวยัดครับพี่น้องแนวยัดนะครับ อันนี้จะเป็นที่ยัดไส้นะครับผมไปพี่น้องเข้ามาเบิ่งกันเฮ็ดมาจากขวดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวเดเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งด้วยครับผม ที่จริงงานมันก็มีแนวยัดขายอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ามันก็สิมีราคาสูงจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเดเฮ็ดกินบ่หลายครับพี่น้องเฮ็ดพอได้กินเนาะพี่น้องใส่ขวดปากขวดนะครับตัดออกแล้วก็ยัดเลยนะพี่น้องครับมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวบ่าวเดสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับผม อุปกรณ์แบบ ในการยัดนะครับเราใช้ขวดนะครับผม ตัดเอาแค่ตรงปากนะครับพี่น้องครับ พี่น้องคนใดที่บ่มีแนวยัดใส่นะครับเขาใส่ตัวนี้แทนก็ได้ครับเพราะว่าเขาเฮ็ดจำนวนบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดพอได้กินพี่น้อง เราก็ปาดออกนะครับ ปาดประมาณนี้นะพี่น้อง ประมาณนี้นะครับข้อนิ้วโป้งให้ยัดลงได้พี่น้อง ข้อนิ้วโป้งให้ยัดลงได้นะครับผม เราก็จะเอาไส้ใส่ตรงนี้นะครับผมไปพี่น้องครับไปเบิ่งกันเลยครับผมอันนี้คืออุปกรณ์นะครับพี่น้อง ท่านใดที่บ่มีแนวยัดก็ใส่จังซี่ก็ได้ครับผม เราไปดูกันเลยครับพี่น้องครับพี่น้องมายัดใส่กันครับ อันนี้คือใส่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ไส้ที่บ่าวเดเตรียมไว้นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์นะครับการยัดเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เฮ็ดจังซี่พี่น้องครับ เราก็ตีปากไส้ออกนะครับผม แล้วก็เอานี่ยัดลงไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง พี่น้องไปสามารถเฮ็ดกินเองได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่มี แนวยัดก็ใส่แบบคือบ่าวเดก็ได้เด้อครับจังซี่ล่ะพี่น้องนะครับแบบนี้นะครับผม เราก็ เอาหมูใส่ลงไปเลยนะครับที่เราเตรียมไว้ เฮาก็ยัดเลยพี่น้องครับเราก็ยัดอย่างนี้นะครับ ค่อยๆยัดลงไปนะครับผม ใช้เวลาหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ ประหยัดนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องไปซื้อแนวยัดครับผม ใส่อันนี้แทนเลยครับผม ปากขวดครับปากขวดพี่น้อง เราก็ยัดลงไปเลยครับ ยัดลงไปเลยพี่น้องครับผม สิได้ประมาณนี้ครับ มันหมดแล้วก็เอาใส่อีกเรื่อยๆนะครับใส่เรื่อยๆพี่น้อง ซ่าแต่ว่าก็ชั่วเพื่อนครับ ช้าแต่ชัวร์นะครับแล้วก็ได้กินด้วยนะครับผม เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องบ่ต้องฟ้าวใจเย็นๆเฮาก็ค่อยบีบลงนะครับพี่น้อง เราค่อยๆบีบลงไปนะครับ ค่อยๆบีบแล้วก็ยัดลงไปเรื่อยๆครับผม ครั้งแรกเนาะพี่น้องบ่าวเดเฮ็ดไส้อั่วกินเองนะครับ แต่ว่าไส้กรอกกันเฮ็ดดูอยู่พี่น้อง ก็จะทำลักษณะเดียวกันเนี่ยครับใช้ปากขวดนะครับเป็นเครื่องยัดนะครับผม เครื่องยัดไส้กรอกเนาะพี่น้องเนาะฮับบ่มีครับตามมีตามเกิดครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็ยัดเรียบร้อยเนาะพี่น้องครับ บ่าวเดก็จะทำการมัดเชือกเนาะพี่น้องเนาะมัดเป็นคอเป็นคอนะครับพี่น้องมาเฮามาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ บ่าวเดก็จะมัดเชือกนะครับผม เอาตามที่เฮามักเลยครับคอน้อยคอใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่พี่น้องสิมักนะครับว่าสิเอาคอใหญ่หรือคอน้อยนะครับผม บ่าวเดก็สิเอาคอใหญ่เติบเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องหลังจากที่เฮามัดเชือกนะครับเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องสิมัดก็ตามที่ แล้วแต่ผู้สิเอาน้อยเอาใหญ่เด้อครับผม อยากได้ใหญ่ก็มัดแบบ คือบ่าวเดครับผมอยากได้น้อยเฮาก็สามารถย่นลงอีกก็ได้ครับเสียวซ้ำนี่ก็ได้ครับผมนี่น้อยก็ได้ แล้วแต่พี่น้องมักเนาะครับแล้วแต่คนมักเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับไส้อั่วพี่น้อง อันนี้บ่าวเดเฮ็ดเรียบร้อยมื้ออื่นเช้านะครับก็สิได้ตากเนาะพี่น้องตอนนี้มืดแล้วพี่น้องตากให้เพิ่นแห้งนะครับประมาณแดดสองแดดพี่น้องก็กินได้ทอด ย่างก็ได้พี่น้องผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดกินเนาะครับผม ก็สามารถเอาไปเฮ็ดได้พี่น้องครับ ตามนี้ล่ะครับพี่น้อง ครั้งแรกนะครับที่บ่าวเดเฮ็ดนะครับแต่บ่รู้ว่าสิแซ่บบ่พี่น้องเดี๋ยวสิมาบอกพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับว่าแซ่บบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนอุปกรณ์การยัดไส้กรอกเฮาก็สิเป็นนี่ครับปากขวดพี่น้องที่บ่มีเนาะครับแนวยัด ก็ใส่แบบบ่าวเดได้เด้อพี่น้องเด้อ ทำการนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิชิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับผม นี่คือไส้อั่วเฮาพี่น้องที่เฮานึ่งแล้วนะครับผม บ่าวเดนึ่งชิมเบิ่งนะครับว่าสิแซ่บบ่นะครับเดี๋ยวชิมให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ครั้งแรกนะครับที่บ่าวเดทำนะครับผม ติดมันสุดยอดเลย แซ่บครับพี่น้องครับ อร่อยมากครับผม ก็จะมีมันนะครับ อร่อยมากครับ แซ่บอีหลีพี่น้อง หอมนะครับ หอม หอมมากเลยครับ นี่มันนะ คือเลยครับ ครั้งแรกครับ อร่อยมากครับพี่น้องครับ พี่น้องไปลองเฮ็ดกินได้ครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับพี่น้องครับ สุดยอดครับผม